สัจธรรมว่างมีครั้งที่155ท่านคงโหย่วฮันเหลินเมตตา เมื่อวันที่30 สิงหาคม 2565 รับธรรมะเรียกว่าอะไร เรียกว่าความจำดั้งเดิม เรียกว่าความจำของหลักธรรมสากล ความจำเดิมที มันคือสภาวะมีไม่มีว่างไม่ว่าง สภาวะว่างไม่ว่างคือการสรรสร้าง สภาวะมีไม่มีคือการใช้ การสรรสร้างข้างในว่างไม่ว่างก็คือมีไม่มี ข้างในมีไม่มีก็คือว่างไม่ว่าง มันเป็นแก่นเดียวกัน เนื่องจากพวกเราลุ่มหลงมานานเกินไปแล้ว บางคนเวียนว่ายไปเกิดเป็นสัตว์แล้ว เพราะความจำของเขามีการยึดติด เรื่องราวต่างๆในโลกมนุษย์ ไม่มีคนไหนที่ไม่อยู่ในความจำที่มีบุญคุณความแค้น ความรัก ความเกลียดชัง อิจฉาริษยา มีอคติ ยังมีความจำเช่น ฉันเจ็บใจ ฉันเสียใจ เจ็บมันเจ็บเป็น แต่เจ็บไม่ตาย มันไม่ตาย มันมีการตอบสนอง อัตตาตัวตนของเขามีความจำ ถ้าเป็นความจำดั้งเดิม อัตตาตัวตนจะปรากฏเป็นกายที่ยิ่งใหญ่ ปรากฏธรรมกายแห่งพุทธะ แล้วความจำของอัตตารับรู้ ปรากฏรูปกายแยบยล ธรรมกายแยบยล อัตตาตัวตนปรากฏเป็นองค์เดิม อยู่ข้างในความว่างแท้ ใหญ่จนไม่มีภายนอก เล็กจนไม่มีภายใน พวกเรามีความจำ จำอะไร จำวัตถุ อนันตชาติ ไร้จุดเริ่มต้น ไร้จุดสิ้นสุด พวกเราล้วนจำวัตถุ ไม่สามารถจำอย่างอื่น ฉันไม่สามารถจำจิตใจของเธอเข้ามา ความว่างไม่สามารถจำความว่าง ความว่างจำความมี นั่นคือวัตถุ พวกเราลุ่มหลงอยู่ในวัตถุ ยึดถือเป็นของจริง ดังนั้นจึงทุกข์ เพราะวันหนึ่งสิ่งนั้นต้องจากเราไป พวกเราจำสามี จำภรรยา จำลูกๆ ก็แค่จำเสียงและรูปลักษณ์ของพวกเขา เธอไม่สามารถจำถึงจิตใจของพวกเขา ใจนั้นเรามองไม่เห็น วันใดเสียงและรูปลักษณ์ของพวกเขาจากไป ดับไป เราก็จะทุกข์ พวกเราทุกข์ เสียใจ กลัดกลุ้ม อยู่ที่ความจำในอัตตารับรู้ ข้างในความว่าง เธอมองไม่เห็น ดังนั้น ฉันรักเธอ เธอมองไม่เห็น ฉันเกลียดเธอ เธอมองไม่เห็น ฉันเข้าใจเธอผิด เธอมองเห็นได้ไหม ฉันแอบรักเธอ เธอไม่เห็นไม่รู้ เพราะสภาวะเหล่านั้นอยู่ในความจำ เหตุปัจจัยสัมพันธ์ก็อยู่ที่ความจำเช่นกัน พวกเราสามารถเป็นสามีภรรยา เป็นพี่น้องกัน เป็นเพื่อนกัน เป็นลูก ก็อยู่ที่ความจำเป็นปัจจัยเกิด ความจำนั้นมีใหญ่เล็ก มีตื้นลึก มีซ้ำไม่ซ้ำ อนันตชาติพวกเรามาเกิด ล้วนมาจากสภาวะของความจำในอัตตารับรู้ มันเข้าแถวเหมือนมดออกมาตามสภาวะของความจำที่เป็นกุศลหรืออกุศล ปรากฏรูปลักษณ์ออกมา ถ้าต้องการดับรูปลักษณ์ ต้องกลับคืนสู่ความจำของอัตตารับรู้ ดูว่าเธอทำอะไร ล้วนมีการจำ ไม่ใช่ว่ามีใครพาเธอไป มีใครมาจัดสรรให้เธอ ไม่มี ฟ้าเป็นหลักยุติธรรม ไม่ใช่ให้ฟ้ามาคุ้มครอง กำหนดจัดสรรให้ ถ้ามีฟ้าก็มีกฎแห่งกรรม ฟ้าไม่ปฏิบัติอะไรต่อใคร เราจะปรากฏเป็นรูปลักษณ์อะไรขึ้นอยู่กับความจำของพวกเรา เรายึดติดความจำของเรา ความจำทำให้เกิดความคิด ความคิดที่ดีหรือไม่ดี มีผลกระทบถึงตัวเรา ความคิดแรกก็คือต้องตีเราก่อน การเผชิญกับสภาวะทั้งปวง ล้วนตีตัวเรา ตีอัตตารับรู้ของเราก่อน แล้วค่อยตีรูปลักษณ์ข้างนอก แน่นอนต้องตีตัวเอง ตีเป็นอนันตชาติแล้ว มันไม่ตาย มันมีสภาวะอยู่ข้างใน แล้วเปลี่ยนแปลงออกมา ตีอัตตารับรู้ จนต้องเวียนเกิดเป็นไก่ สุนัข แมว เป็นต้น สัตว์ทั้งหลายก็มีอัตตา มีใจ มีอัตตารับรู้ เสียงและรูปลักษณ์ ทั้งโลกรวมทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลก พุทธเซียน มนุษย์ชายหญิง และสัตว์ ล้วนแปลเปลี่ยนออกมาจากความจำในอัตตารับรู้ทั้งนั้น เป็นสภาวะของความจำที่อยู่ข้างในความว่าง ไม่มีใครสามารถกำหนดการเกิดตายของเธอ ตัวที่กำหนดการเกิดตายของเธอ อยู่ที่อัตตารับรู้ข้างในความว่าง ผันอัตตารับรู้เป็นมีไม่มี นั่นคือสุดยอด เพราะอัตตารับรู้นานมากเหลือเกินแล้ว ลุ่มหลงมาก ยึดติดมาก ถ้าขาดสิ่งที่รับรู้ไป เขาทำตัวจะตายแล้ว ก็ฉันจำเธอทั้งวัน จำทั้งวัน จำจนวันหนึ่งเธอหนีจากไป ฉันทนไม่ได้ สภาวะนี้ไม่ใช่อยู่ข้างนอกนะ อยู่ข้างในความว่าง ดังนั้นชีวิตของมนุษย์อยู่ที่ความจำ ความจำนั้นมีลึกมีตื้น มีใหญ่มีเล็ก มียาวมีสั้น แต่ญาณตนของพวกเราไม่มีใหญ่เล็ก ไม่มียาวสั้น ไม่มีภายใน ไม่มีภายนอก จิตญาณตนของพวกเรากลมสมบูรณ์ เป็นแก่นว่างแท้ เป็นธรรมกายธาตุ ส่วนพวกเราข้างในความจำยังยึดติดรูปลักษณ์ ก็ต้องปรากฏรูปลักษณ์ ปรากฏรูปลักษณ์อะไร ปรากฏรูปลักษณ์ของสภาวะความจำในอัตตารับรู้ เพราะฉะนั้นในใต้หล้าไม่มีใครตัดสินเธอต้องรับกรรมสนองอะไร ตายแล้วต้องไปไหน ไม่มีใครสามารถกำหนดให้เธอ ถ้ามีมันเกิดจากใจคนคิดออกมา ศาสนาและลัทธิต่างๆ ล้วนเกิดออกมาจากใจคน มันไม่ใช่ภาวะดั้งเดิม มันมาจากจิตใจที่ระดับสูงศึกษาค้นคว้าออกมา เพื่อเป็นที่พึ่งทางใจของมนุษย์ จิตใจจะได้สงบ ยังไม่สามารถแก้ไขการเกิดตายเรื่องใหญ่ของเธอ ไม่มีพุทธองค์ใด พระโพธิสัตว์องค์ใดสามารถแก้ไขปัญหาการเกิดตายของเธอได้ มีเพียงตัวเธอเองต้องผันความจำในอัตตารับรู้เป็นมีไม่มี ภาวะมีไม่มีอยู่ก่อนหน้าพุทธโพธิสัตว์ ไม่ใช่อยู่หลัง ต้องมีไม่มีมาก่อน แล้วจึงมีพุทธโพธิสัตว์ จึงมีชื่อนามและรูปลักษณ์ พุทธโพธิสัตว์เป็นนามรูป เดิมทีไม่มี มันเป็นนามรูปที่ให้พวกเราจำใช้เท่านั้นเอง พวกเรามีความจำมาเป็นอนันตชาติแล้ว คิดดูสิ เธอจำเข้าไปเท่าไหร่แล้ว ความจำของเธอ จำสามี จำภรรยา พ่อแม่ ลูก ญาติพี่น้อง เครือญาติหก เพื่อนเพื่อน จำที่เป็นกุศล อกุศล การงาน สรรพสิ่ง พวกเราล้วนจำ สิ่งที่เกี่ยวข้องกับเธอมีอยู่ทั้งหมด มันเปลี่ยนแปลงเป็นประวัติเกิดตาย บันทึกชะตาชีวิตของเธอ เปลี่ยนแปลงเป็นสถานที่ไปเกิดของเธอ สถานที่ดับของเธอ ล้วนอยู่ความจำข้างในความว่าง ความจำนั้นเกิดประโยชน์ใช้ ดูว่าเธอใช้แยกแยะแบบแยบยลหรือแยกแยะแบบยึดติด ดังนั้นข้าพเจ้าพูดถึงสภาวะดั้งเดิม คือผู้สร้างสิ่งธรรมชาติ เป็นแหล่งริเริ่มการสรรสร้างสรรพสิ่ง มีไม่มีคือประโยชน์การใช้ของมัน ว่างไม่ว่างสรรสร้างคือแก่น มีไม่มีคือการใช้ จึงสรรสร้างชีวิตและการเปลี่ยนแปลงทั้งปวง ว่างไม่ว่างมีไม่มี เสียงและรูปลักษณ์ ทุกชีวิตล้วนมีเสียงและรูปลักษณ์ แม้แต่ไก่ ม้า สุนัข นก เป็ด มันก็มีเสียงและรูปลักษณ์ มันมีอัตตารับรู้ มีความจำแห่งอวิชชา เพราะฉะนั้นความจำเป็นตัวสำคัญ ถ้าพวกเราไม่ต้องการเวียนว่ายตายเกิด ไม่ต้องการปรากฏรูปลักษณ์ออกมาอีก พวกเราต้องผันความจำเป็นมีไม่มี ทุกท่านฟังแล้วรู้สึกแยบยลไหม วันนี้ก็ขอผูกบุญสัมพันธ์เพียงเท่านี้ หากพูดไม่สมบูรณ์ ขอให้องค์เดิมของทุกท่านโปรดยกโทษให้อภัย ขอบคุณและสำนึกคุณองค์เดิมของทุกท่าน